นะผมบอกเลย
ดาว 100,000เงินเดือน16,000อยากได้รถครอบครัวครับผม
ดาว100,000เงินเดือน16,000อยากได้รถครอบครัวงวดไม่เกิน8,000นะครับดาว100,000นะพี่นะพี่เลือกเลยไซส์เล็กทุกคันน่าใช้หมดเลยครับพี่นะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นXL7 Ertiga Xpander นะครับ Sienta Veloz ดาว100,000เอ้ย Veloz ไม่ได้จะได้เป็น Sienta เลือกมายี่ห้อหนึ่งบอกมาพี่อยากได้รุ่นไหน Pajero GR Sport ค่ะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
Fortuner GR Sport ค่ะ
ข้างหลังเท่าไหร่ครับ
นี่คือ Civic RS FK 1.0 1.5 เทอร์โบโคตรน่าใช้ตัวหายากครับท่อนี้คือตรงจากโรงงานนะนี่ท่อคู่ครับพี่นะครับนะ ไม่ ต่อให้ไม่มีคู่ก็ขับได้นะครับผมนะแต่ก็ต้องพิจารณานะรถยังมีเป็นท่อคู่เลย
เออ
<laughs> หยอกหยอก
ไอสนใจรถตู้หน้ายาวค่ะเครดิตดีไม่เคยมีล่าช้ามีรถ คันเก่ายังไม่หมดสามารถ turn คันใหม่ได้ไหมคะ
มานี่นะเอานั้นแหละมาดาว
เออมา
ทักมาเดี๋ยวดูให้แอด123
เจ
เอาคันนั้นผ่อนตรงๆนะแบบเปิ้งๆนะมาเลยเดี๋ยวผมเดินเฟี้ยวให้นะครับ
สวิฟผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
สวิฟ 4,000 ครับลูกค้า 4,000 กว่าบาทครับไม่เกิน 5,000 ครับลูกค้าเชื่อผมครับนะ
AT Premium ฮะ
500,000 กว่าเอาปะออกใหม่
โอ้ย
700,000 นะออกใหม่วัน 700,000 นะ
ครับ
ผม5กว่าพี่ขายเท่าตัวโลครับแต่นั่นคือ ATP
เมียม
เบาะแดงๆครับ ข้างนอกขาวข้างในแดงสวยเชียวนะฮะ ปนดำนิดนึงครับพี่นะครับ เอาอะไรอีกอะพวกพี่อยากดูอะไรครับ
สวิฟสดเท่าไหร่ครับ
สวิฟสด ถ้าตอนนี้ผมมีของเลยอะ300,000 ต้นๆนะครับคือถ้าตัวหน้าใหม่อะแต่ถ้าพี่เอาไมค์มันน้อยเนาะแต่ถ้าไมค์เยอะ200,000 กว่าบาทก็มีอันนี้หน้าใหม่นะหน้าเก่าเหลือ100,000 กว่าบาทเนาะประมาณนี้ทักเข้ามาคุยได้ครับ
มาสด้า3ค่ะ
มาด้า3เดี๋ยวทักมาเลยครับคือรถไม่มี รถไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับสามารถทำเรื่องออเดอร์ได้ล่าสุดลูกค้าออเดอร์ล็อกคู่ไปออกใหม่800,000ได้4ประตูยกสูงธรรมดา มาหาเราได้ล็อก
โค
ยิ้มเป้ยกลับบ้านลูกค้าบอกคุ้มกว่านี้ไม่มีอีก
แล้ว
ผมบอกเลยตรงนี้นะครับ
มาด้า2ดีเซลมีไหมครับ เออ
ฮะ
มาด้า2ดีเซลมีไหมครับ
มีครับเดี๋ยวพาไปดูพี่นะครับแล้วเหมือนที่บอกครับพี่ใครไม่มีแบงค์10แต่อยากได้รถส่วนลด
แสน
1คนแชร์ 1นะครับก็โอนจอง
หมื่น
1,000 บาทได้นะครับหรือเพื่อนกำลังจะออกโอนจองไว้เพื่อนได้ 1,000 บาทโอนจองแล้วส่งสลิปมาที่ @123G ด้วยพร้อมหลักฐานน้องพร้อมบัตรประชาชนนะครับถ้าจองแล้วไม่ผ่านยินดีคืน
เงิน
มาดูรถแล้วไม่สวยถูกใจยินดีคืน
เงิน
นะครับทุกกรณีเลยนะ
ดาว300,000มีทรงสปอร์ตไหมครับเงินเดือน30,000
ดาว300,000ทรงสปอร์ตเงินเดือน30,000นะดาว300,000ทรงสปอร์ตเงินเดือนหมื่น
คิดนานจัง
มาได้งวด 15,000นี่ งวด 15,000เปิ้งเปิ้งเปิ้ง
อืม อุ้ยเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมันได้800,000เองนะดาว300,000 มัน1.1
อืม
ล้าน ล้านเอ็ดเหรอ
เอาทรงสปอร์ตไง ทรง
ทรงสปอร์ตก็ต้องรถยุโรปปะเฮ้ยพี่ทำให้เป็นปริศนาวะ
อ่ะทักมา
นะฮะ พี่อยากได้รถรุ่นไหนพี่บอกมาดีกว่าปะนะเบนซ์แม่เบนซ์
ที่ อ่า
เดี๋ยวจัดเบนซ์ให้เฮ้ยเบนซ์ไม่ถึงดาว300,000เบนซ์ผ่อน 7,000 เองนะเหลือๆอีกพี่เหลือๆเอาไปแต่ง
<laughs> ซีวิกแลมโบเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ
700,000ครับไหนๆเราก็มาละ
อ๋อพี่เขาบอกว่ายุโรปก็ได้ครับ
ยุโรปเหรอ BM Series 5 นะ
เอ้
ผมดันให้ป่ะพี่ผม
ย <laughs>
ออกใหม่3.5 ล้านผมขายพี่1.5 ล้านตัว520ดีเซลตัว G90 ครับโอ้ ไฟนี่ใหม่จิ๊บนะครับเครื่องแก้วมาอย่างดีประกันป.1
นี่
มึงต่อให้พร้อมนะครับ
เฮ้ยทำไมรู้ดีจัง
รถผมเองนะฮะช่วงนี้เศรษฐกิจดีครับลูกค้านะตั้งแต่
เอ้ย
ท่านกลับมาผมก็ขายดีครับขายยันบ้านตัวเองอะนะฮะลุงไปแล้วนะกลับมาก็เหมือนเดิม จะเปลี่ยนทำไมวะนะฮะ
มีรุ่นไหนเหมาะสำหรับนักศึกษาไหมคะ
BM ค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ขับไปรับ ไม่ได้ผมขับไปรับมาทำเรื่องไฟแนนซ์
เออ
พอดีน้องเขาอายุยังน้อยอาจจะเดินทางมาไม่ถูกนะครับประมาณนี้ หนูอยากได้งวดไม่เกินเท่าไหร่ซื้อสดหรือซื้อผ่อนครับเอ๊ะหนูมีเงินผ่อนได้ไงมีใคร
วีออสมีไหมคะ
ฮะ
วีออสมีไหมคะ
นี่ไงคะเมืองเกิ้งเลยค่ะแบบใกล้ๆเลยค่ะลูกค้าขา ลูกค้าขานะฮะนี่
ยาริส5ประตูหน่อยนะคะ
อย่าลืมทำประตูข้างๆกันเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะนี่ครับ Vios ครับผมโอ้ตัวนี้เป็นตัว G ด้วยนะ ออกใหม่ประมาณ700,000นะครับเกือบ800,000นะเหลือ4
แสน
แสน
เอาแบงค์10มาเหลือ3ไป
เออ
ประกันศูนย์ให้3 ปี เน้นสะใจครับเน้นสะใจโธ่เฮีย300,000 กว่าบาท นะครับผมนะ
<laughs>
เฮ้ย400,000วะ เฮ้ยเอาดีป๊อปเอาดีแล้วราคาพวกนี้นี่มัน4ได้ไหม
ได้ครับ
ไอ้ผมอยากขายครับ4 ไม่ได้ผมก็จะขายพี่ทำไมอะนะครับ
แสน แต่คันนี้ไม่
เฮ้ยตัวสปอร์ตด้วย ฮะ
<laughs> คันนี้ไม่คันอื่นใช่
จริงเหรอคันนี้ไม่กันอื่นใช่เหรอ
ใช่ คันนี้ไม่แต่คันอื่นใช่เออจัดไปครับ
จะขาย 400,000 กว่าเหมือนเดิม เฉพาะในรายนี้ครับยอดโอนจอง1
พัน
เพราะตัวสปอร์ตนี้ออกไป600,000ป่ะมานะนี่ครับเหลือ4ครับพี่คุยง่ายครับโอ้โห
ครับ
ลดไป20,000นะครับลองดูพี่600,000ก็สัก200,000แล้วกันเกือบ200,000นะเหลือ400,000 กว่าครับ
อ่า ซื้อสดรถไหมคะ
ลดสิครับผมทำไมจะไม่ลดครับสดหรือผ่อนลดเหมือน
กัน
ตัวหายากมาแล้วครับนี่ครับ Corolla Cross Hybrid ตัว GR
สปอร์ต
นะครับ
ลูกค้าบอกเม้นไม่อ่านเลยทำไงพี่ป๊อป
อ่านพี่เขาหน่อยมา
มันไปไกลอะดิ
เอาไปเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งพี่มาอีกรอบหนึ่งเฮ้ยราคาโคตรน่าเล่นเลยครับพี่ไปออกใหม่นะ900,000อ่ะพี่ยังไม่ได้ไฮบริดนะถ้าป้ายแดงคอร์สถ้าไฮบริดนี่มันเริ่มต้นที่ล้านกว่าบาทเนาะ
มันไม่ทัน ครับ
แต่ตัวนี้900,000พี่ยังได้เป็นเบนซินตัวท็อปแต่มาหาเราได้ไฮบริดตัว
ท็อป
ครับ
แล้วพี่ต้องรีบด่วนนะไม่50,000พี่ สวยมากปี22อ่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะหน้าร้าน
ร้านอยู่ขอนแก่นกับกรุงเทพครับวันเสาร์ที่นี้เจอกันกรุงเทพนะครับพี่มีใครจะไปเจอผมไหมสาขากรุงเทพสะกิดมาเลย
ไปอีกแล้วเหรอ
ไปก็ต้องไปหน่อยละนะ
อ่ะไปดูน้องหน่อย
ไปดูน้องหน่อยนะ
MG ถ้าจะผ่อน4-5
อะไร
พันต้องดาวน์เท่าไหร่คะตัวท็อป
จริงเป็นอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยางจังไหนแมงมุมมันเกาะเนาะอะไรนะ
MG ถ้าจะผ่อน4-5 พันตัวท็อปต้องดาวน์เท่าไหร่คะ
MG อะไรครับถ้า MG 3 เม็ดอ๋อ
MG 5 MG 5
MG 5 MG 5มันอยู่ที่4 4-5,000เหรอ
ครับ
4-5,000 50,000ไป 5,000 กว่าบาทนะไม่เกิน6,000นะครับเดี๋ยวจัดให้
เออเอาไป
นะอยากดูอะไรคอมเมนต์ครับ
ขอให้บิดนะครับพี่คันไหนก็ได้
อะไรนะ
ขอให้บิดนะครับพี่คันไหนก็ได้
ไฮบริดเหรอเอาตัวไหนอะชอบแบบไหนไม่เอาคันไหนก็ได้พี่โอ้โหโคตรชอบเลยคำนี้มันถามกินอะไรกินอะไรก็ได้นะ
อ่าเช็คเครดิต
อยู่ที่บ้านถามดูครับถ้าพูดว่ากินอะไรก็ได้ผมไม่กินอันนี้เลยนะ นะฮะ
เช็คเครดิตมา300กว่าบาทเพราะไม่รู้แต่ตอนนี้เหมือนจะผ่านไปแล้ว7 เดือนจัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะมีดาวน์100,000ค่ะ
แสดงไปบ้งไงเด็ คุณพ่อไปคนอื่นเช็คก็ดิ
ไม่7 เดือนแล้วน่าจะได้นะ
อาชีพ ทักมาเดี๋ยวดูให้รับจบครับรับแก้ครับนะฮะรับแก้ทุกโจทย์เดี๋ยวผมแก้ให้พี่นะ
เราทักมา เอ้ยผมแก้ให้
สาขากรุงเทพอยู่ตรงไหนครับ
อยู่มีนบุรีครับพี่ชายเจอกันวันเสาร์นี้ครับเดี๋ยวผมจัดให้หนักๆโอ้ล่าสุดทั้งดีแม็กอู้ไอ้แฟ้มไอ้แป้งนี้เดือนนี้มันมาอยู่นะ มันมาอยู่นะมัน5-6
<laughs>
คันแล้วนะ
จองไว้ได้ไหมครับ
นะฮะ ฮะ
จองไว้ได้ไหม
จองไว้ได้ครับ 1,000 บาทครับพี่ถ้าโอนจองข้อดีคือถ้ามีสองเงื่อนไขถ้าพี่ไม่มีแบงค์10พี่อยากได้ส่วนลด 1พี่โอนจอง
แสน
1,000 เลยก็ได้แล้วเดี๋ยวผมหาแบงค์10ช่วยทำเรื่องให้ผ่านเลยหรือใครมีแบงค์10แล้วข้อดีของการโอนจองคือ10คนแรกพร้อมดูแลจัดโปรให้เองนะ เอาจริง
เงินเดือน25,000ได้มาสด้า3ไหมครับ
โอ้โหพี่
โอ้ยเหลือพี่
เงินเดือน เอ้ยมาด้า3มัน 12,000พอดีเป๊ะ
อืม
พอดีเป๊ะเพราะเงินไม่เกิน 12,000เหลือไว้อยู่ มาด้า3คือตัวท็อปสุดนะ SP นะ 600,000 พี่นะครับเอาไปเลย
โตโยต้าคอร์สเท่าไหร่คะ
โตต้าคอร์สตัวท็อป 800,000 ตัวพิเศษ
แสน
9ตัวธรรมดา
แสน
7นะครับนี่เลย
มีแจ๊สแนะนำไหมครับพี่
แจ๊ดแนะนำเมียครับ 300,000ครับทักมาเลยครับแจ๊ดของโชว์ไม่ทันครับพี่ขายโคตร
ดี
นะครับทักมา
อุ้ยหมดเร็วมากเลยนะแจ๊บแบบ
มาปุ๊บหมด
ปั๊บ
มาปุ๊บหมด
ปั๊บ